ผมยังซิงอยู่นะพูดแบบนี้ได้ปะได้ได้ไม่ว่ากันยังซิงอยู่หรอ แล้วจริงควีนก็ยังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่นะยังไม่เคยผ่านมือใครมาก่อนเลย ทำไมรู้สึกเขินวะนั่นแหละเออมันก็ต้องมีบ้างแหละพอโตขึ้นมาเราก็ต้องมีแบบเกิดอารมณ์อะไรอย่างนี้บ้างเป็นปกติซึ่งเราก็ต้องมีการที่แบบว่าเราต้องเสร็จกิจเพื่อที่ ให้มันแบบว่ารู้สึกสบายตัวใช่ ควีนทำบ่อยไหม ไม่ถ้าเกิดเป็นของควีนนี่น่าจะ อาทิตย์หนึ่งประมาณ1 ถึง 2 ครั้งโดยประมาณมันจะตื่นเต้นหน่อยๆใช่ตื่นเต้นหน่อยๆแบบ มีความระวงระแวงอะไรอย่างงี้ของควีนก็นั่นแหละ1 ถึง 2 ครั้งต่ออาทิตย์เนาะใช่แต่บางทีมันก็แบบจู่ๆมันก็เกิดอารมณ์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่ามันก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยอ่ะเข้าใจปะ แต่เอาจริงกว่าที่เราจะทำเป็นดีก็แบบใช้เวลาศึกษานานเหมือนกันนะคือเราตอนแรกเราไม่รู้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบด้วยความที่แบบว่าเออสมัยนั้นแล้วก็มันเป็นแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันจำไม่ได้แล้วว่ามันช่วงในวัยไหนอะไปเปิดอ่านแล้วไปเจอของแบบโดจินอะไรอย่างงี้เข้ามาก็ มันคืออะไรวะอะไรอย่างงี้จุดนี้มันคืออะไรพอแบบว่าเราแบบอยากรู้อยากเห็นนะเนาะก็แบบลองไปสัมผัสตรงจุดนั้นบ้างตามในหนังสือได้กล่าวเอาไว้ก็เลยค้นพบว่าเฮ้ยมันสุดยอดเลยวะ <laughs> แล้วหลังๆมาก็คือแบบเริ่มแบบ advance ขึ้นนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็คือแบบได้มีของตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำบ่อยก็ไม่ดีเพราะว่าแบบถึงเวลาทำจริงมันอาจจะแบบเราไม่รู้สึกอะไรเงี้ยมันมีนะมันมีเคสนั้นอยู่แบบใช้ของเล่นมากเกินไปจนแบบตัวเองไม่รู้สึกอะมีเขาเรียกว่าติดของเล่นใช่ใช่หลังๆมาก็เลยควีนก็เลยแบบจะใช้อย่างอื่นช่วยมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะไม่ใช้ตัวช่วยอะไรอย่างนั้นก็ถือว่าเปิดโลกดีเหมือนกันนะก็แบบไม่รู้ทำไมพอแบบเราได้ทำอะไรเงี้ยมันแบบมันตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ทำเลยอะจริงๆคิดสภาพแบบถ้าเกิดตัวเองได้แบบขึ้นเตียงจริงๆขึ้นมานี่มันจะขนาดไหนวะเออ แบบไม่ชักตายเลยก็แบบว่า อะไรเงี้ยอีแตกอีแตกเออ ควีนอาจจะตื่นเต้นจนสลบก็ได้นะไม่ถึงขั้นนั้นหรอก อาจจะแบบเขินจนแบบว่าเอามือมาปิดหน้าตลอดอะไรอย่างเงี้ย
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし、やっていこう。家探そうか。どっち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 逆どっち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 。え、逆。あ、あー。